ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ
กลางน้ำนะครับ
เมื่อนี้มาเจอ
ติดกลางน้ำเนาะปู่เนาะ
ติดกันน้ำ
อาจารย์เพิ่นอยู่กลางน้ำ
แพแพกลางน้ำนะ
วัดใหม่เด้นี่อยู่กลางป่าพุ่นนะ
มันมัน
พี่น้องเอ้ยวัดป่าก็มีสู่หม่องสู่บอนเนาะหม่องใดกับป่า พาวัดบ้านเพิ่นบ่ค่อยบอกเลขดอกมีแต่พาวัดป่าพี่น้องเขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ในเด้อท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ทีมงานก็มา เอาแนวทางฝาก เอฟ ซี เขามาแล้วเป็นกำลังใจ เออจะเป็นเมียหลายพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ไปเบิ่งกัน อืมเพิ่นเฮ็ดเอาเองตัวนี้ เพิ่นว่าเพิ่นได้แนวทางอยู่เด้
ทีมงานนะครับผม
โอ้
กำลังสร้างแพอยู่พอดีนะครับ เอฟ ซี ครับ
ตอนนี้ปูกำลัง
ปู่ทำเองเลยเหรอครับผม
อังว่า ตกน้ำเด้ตกน้ำเด้
โอ้ย
น่ากลัวมาก
ลงไม่กล้าลงหรอกเดี๋ยวจม
นอนแบบนอนระแวงเลย
อ้าวปู <laughs> ปูปูไหลเหรอปู
โอ้ปูไปแล้ว
เฮ้อบาดนี่
ปูกลางน้ำนะครับผม
เฮ็ดเองได้บ่ค่ะ
เฮ็ดเอง ครับ
โอ้
ปล่อยเลยไหมครับปู่ เวลาจะเอาเข้าเอาเข้ายังไงครับทีนี้
ปล่อยจังไดเพิ่นสิบ่ลอย
เอาไม้มาให้นี่
ไม้
ไปติ
ลืมไม้
อ๋อปูลืมไม้นะครับ
ลืมไม้
โอ้มีไม้พาย
นั่นนี่
นอนอยู่นี่ได้บ่ค่ะ
<laughs> นอนอยู่นี่เลย
นี่อีกอันหนึ่งปู่เชือก
อืม
เชือกยังไม่ได้
ว่าแต่มันบ่ปลดส่วนว่าจะดึงออกก่อน
เออเพิ่นสิลอยไปกลางน้ำเด้
โอ้
กลางน้ำคักแน่ได้บัดนี้
โอ้
โอ้คักคักพี่น้อง
ไปใช้ก็ได้
อืม
อืม
นี่นะ เอฟ ซี นะ คือว่า
ทำเองเนาะ
ทำเองเลยนะครับเพราะว่ากุฏิอันเก่าพัง
อืม
นะครับ
ขายบุญให้ เอฟ ซี แล้วค่ะ
ไม่กล้าขึ้นแล้วแบบนี้
ไม่
อ่า
นี่นะครับปู่ทำเองเลยนะครับผม เอาทีครับ
นอนได้สบาย
ใครอยากจะมา
เย็นดีพร้อม
ใครใครอยากจะมาจำพรรษานี่ก็มาได้นะปู่เนาะ
เออ
ค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
อืม นี่นะครับ
อ่า
นี่นะครับปู่ไปแล้ว
เลย สบาย
ปูกลางน้ำนะครับ
โอ้เฮ็ดจังไดสิได้สัมภาษณ์บัดนี้อยู่กลางบัดนี้เฮา
นี่
ไปบ่ได้เด้บัดนี้แอดมินก็ได้
นี่ละอันนี้ละ
โอ้
อืม
ปู่ตะโกนคุยกันนะปู่เนาะ
ดึงปูเขามาทำไม
เออ
แต่ปูได้เลขนี่ปูได้แบบใดค่ะฝันบ่ค่ะ
โอ้ดึงปู่เข้ามาก่อน
แม่เก่งกว่าน้ำแม่
ดึงปูเข้ามาก่อน
เออ
ดึงปูเข้ามา
โอ้ย
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ครับ
ไปบ่ได้ซ้ำบัดนี้
ขึ้นมาได้
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นได้
โอ
ขึ้น้ได้อยู่
เออแต่ว่าก็ต้องระวัง
โอ
อื้
<laughs> ว่าเบิ่งน้ำหนักแล้ว
ม ย่านตกสันติแพ้ปูสีลม
เฉพาะผมคนเดียวก็เอียงแล้วนี่
อ่า
แม่นอยู่เบิ่งโอปอแน่พี่น้อง แพ้สีลมเพิ่นน่ะ
โอปอลงนี่เรียบร้อยเลย
ผมว่าผมว่าปู่มาคุยกันบนบกดีกว่า
เรียบร้อย
แต่ต้องนิมนต์ปู่ขึ้นมาข้างบนน่ะ
ม่วนปูขึ้นมาโลดค่ะบาดนี้ไปบ่เปลี่ยนแล้วค่ะบาดนี้
ได้ตัวดีตัว
จ้า
ช่วยปู่
ครับ
มาซอยปู
สร้างเนาะปู่เนาะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสาให้
สางเลยเด้ อ
เสากุฏิให้ปู่โอ้โหไปเห็นต้นเสาเมื่อกี้โอ๊ย
อืมถวายกาแฟก็ยังดีเนาะ
ครับ
ยินดี
คนขาผมลุก
มาเด้อมาทำบุญน้ำปูอยู่วัด
คนขาผมไม่กล้ายืน
ปู่ข้างล่างเย็นดีไหมครับผม
ยินดี
เย็นดีเนาะปู่เนาะ
อืม
ถ้ากลางคืนฮ้อนมากก็โดดตามด้วย
โอ
โอ้
้ ปูบ่ฝันบ่จ้า
โอ้ยรับดีก็ยังนี่หากาแฟสันคน
หากาแฟสันก่อน
โอ้ถวายกาแฟปูได้เด้อบาทนี่
ครับ
แล้วปูสีส่งใสค่ะน้ำห้อนบ่มี
โอ้ยน่าขึ้นไปซึ่งสลา
โอ้ว่าสิเอาเตาหยังไปไว้พุ่นเลย
มันข้าง
นี่แหละเขาเรียกว่าปู่กลางน้ำของแท้เลยเนี่ย
ค่ะของแท้ๆเลยพุ่นนะ
กลางน้ำลอยกลางน้ำเลยนะครับ
แอดมินยังบ่กล้าไป
อืม
งวดที่แล้วเขาสามตัวบ่ค่ะ
แล้วก็เขาอยู่
ตัวไหนค่ะอาจารย์
บ่มีคนหลังบ่มีเงินซื้อ
โอ้ยบอกโยมเอา
ไอ้แปดสองห้านั่นแหละครับปู่
เงิน
ปู่แปดสองห้าเลยเด้อ เอฟ ซี เอา
จับให้ปูเอา
หลบปู่ก่อนหลบปู่ก่อน
ลงบ่ได้เด้อค่ะเด้ ยับก่อน
อยู่
โอ้
อ่าโอ้ เอา
บ่เปลี่ยนรถก็บ่เปลี่ยนเรา
บอกเอฟ ซี แน่ปูพ่อเพิ่นได้มาสร้างกุฏิสร้างหยังให้
ออกไปพูนก็ได้วันนั้นก็ดึงเข้ามา
อืม
ครับผม
หมดก็บ่ขึ้นน้ำ
โอ
สำบาย
้ ไม่มีงูเหรอครับปู่
ค่ะ
บ่
โอ้
งูก็ไม่มีมดก็ไม่ขึ้นแล้ว
ถ้าอยู่บ่ไม่หูเนาะ
เข้าร่มก่อนนะปู่เนาะ
ข้าร่มกันค่ะปู
มีแต่พญานาค
อ๋อมีแต่พญานาค
จะพญานาค
ปู่นั่งเก้าอี้ก่อนก็ได้ครับปู่
นางเทิงพุ่นปู เด้อปูบ่คันมีศาลาไม่นั่นกุฏิเก่าปูเด้อค่ะอยู่พุ่น
นู่นครับ
มองได้การห้างเบิดนอกของปูก็ได้
ผมไปเห็นเสากุฏิปู่
อืม อืม
เลขหกอย่าง
อ่าถือเลขได้แม่เสียทำบุญน้ำปู ขออนุญาตเด้อค่ะบัดนี้ ปูได้เลขมาจังไดก็จ้า มาใหม่เด้อนี่
อันฝันก็มีเสียงเอาก็มี
แต่ว่าหันถือก
อืม
ถือกสามตัวเลยบ่จ้า
เรื่อยอยู่
บอกผู้ใดหันนี่อาจารย์อยู่ในป่าป่านนี่
ไปอยู่ ไปอยู่บ้านดงหวาย
อืม
ดงย่างดงบาดดงหวายเราคำสนุด
ครับ
ได้สามงวดซ้อนๆเต็มเต็มสามตัวแต่ว่าเงินบ่มีจักบาท
เป็น บ่ถือกซ้ำ
บ่ได้ซื้อจักบาท
โอ้ยก็สร้างบ่พอกันเนาะ
สามตัวสามงวดเลยเหรอครับปู่
สามงวดเลยตรงๆเลย
สามตัวตรงๆสามงวดโอ้โห
บ้านดง บ้านดงหวายนี่
ครับผม
มันจากตัวดงใบดงหวาดดงย่าง
เคยเคยไปอยู่ครับ
ผีมาบอกว่าจ้าหรือจังใด
นั่นน่ะนะ มันปูมี
อืม
แต่เงินบาทหนึ่งปูมี
โอ้
โอ
บอก
บอกเขาอย่างเดียวเหรอครับปู่
้
บอกแต่โยมโยมว่าบ่บ่ได้ซื้อเพราะว่า
โอ้ยเสียดายนะปู่เนาะ
อืมสองมาก็บอกว่าบ่ได้ซื้อสามมาก็บอกว่าบ่ได้ซื้อ
อืม
แต่โยมสิตัวบ่ตัวบ่รู้
วันนี้ถือสามตัวนะครับปู
อืม
จะได้มาช่วยสร้างกุฏิเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็อธิษฐานนี่ล่ะ
ปู่เนาะ
อืมอธิษฐานไว้อยู่ให้เทศานกับฝันดีปัน นั่นเด้อปู่เอ้ยท่านก็ มาฝันไว้ขี่มอไซค์วิบากนี่
ครับ
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่
เออ มอไซค์มันก็เรามันก็ศูนย์
ครับ
ครับ
ทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออมันรู้เป็นศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปจังซี่บ่ซั่นนี่
ศูนย์หกศูนย์
ใช่ก็น้ำ
ลงใน
ห้า
หาน้ำ
โอปอ
ศูนย์หก
หกทิ้งก็น้ำสี่เนาะ
ครับ
อืม
ปากกาซิฮะ
มันก็บ่แน่นอน
ลงอีกไหมหาหกศูนย์ไหม
ปู่ ห้าหกศูนย์เหรอครับปู่
บ่สองตัวนะแม่หาศูนย์หกศูนย์
ห้าศูนย์หกศูนย์ใช่ไหมครับ
ห้าศูนย์หกศูนย์ก็เพี้ยเพี้ยกันไว้นั่น
เก้าศูนย์ปีนหัวนำ
อืม
ห้าศูนย์หกศูนย์
อืม
อยู่ในเทิงนี่มันก็ มันสิจับใส่กันถูกบ่ขนาดนี้หั่นน่ะ
อืม
ต้องเลขเก่งเลขฝันทั้งเทิงสุดหมู่แทนมันเลขฝันแล้วน่ะ
อ๋อ
ศูนย์ห้าศูนย์นี่แหละครับปู่
เออ
ศูนย์ห้าศูนย์เลข
วงกลมเลยไหมครับ
แม่น
ฝันนะ
เลขฝันตัวนี้
ตัวที่เหลือมาแต่
เอา
ฝันอยู่นี่ล่ะ
ใส่ปู
ที่เรียนลงทั้งแต่มาเลขเก่ง
เลขเก่ง
เออ
ห้าหนึ่งห้ากับห้าเก้าสามนี่นะครับ
เออ เออเลขเก่ง
อืม
อ๋อเลขเกียงเลขสูตร
อืม
ปูฝันเห็นรถ
เลขเก่งเลขสูตรเขาเย่
ครับผมอ๋อถูกเรื่อยนะครับ
ถือเย่ เขาที่หาก็ถือขึ้นแล้วเก่งนะ
ครับ
อืม
โอ้
เอาวันที่ห้าก็ถูกมาแล้ว
อืม บ่ได้ไทยสองตัวถือเย่อยู่ถืออยู่
ขอ
ครับผม
อืมอืมบ่แก่เงี้ยบ่ซื้อหลายเป็น
อืม
ยี่สิบสามสิบเป็นร้อยไปเจ้าซื้อทีละใบสองใบ
เอฟซีลองตีเบิ่งเนาะ
ครับ
ซื้อทีละสองพันสี่พันอยู่
โอ้ครับผม
เสียงเล่นไป
บ่
ตัวตัวใดครับปู่สิได้สั่งกุฏิครับปู่ ตัวที่จะได้ทำกุฏิครับผม
มันก็ของมีห่างเนาะไปก็หามันบ่ออกมันก็สิเสียเนาะ
อืมครับผม
เป็นแนวทางค่ะ
เป็นแนวทาง
มัก
สอบจังตามบ่
ครับผม
มักสุดๆน่ะคือหาเก้าเก้าห้า
มักกะผ่านเด้อเอฟซี
ห้าเก้าเก้าห้า
แม่น
ชอบสุดๆนะครับแต่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
สุดๆตัวนี้ล่ะ
ห้าเก้าเก้าห้า
ห้าเก้าเก้าห้านะครับผม
มีเงินสิวิ่งเก้าวิ่งหารถบนล่างเลย
อืม เอาเขียนเขียนได้ห้าเก้าเก้าห้า
เด้มันมีอยู่หาเก้า
อ่า
ห้าเก้าเก้าห้านะครับผม
สาม อ่ะใส่อีก เอาพอได้สร้างเนาะ
มาสุดๆ
อ่ะจะได้ทำ
มักกะจังตาม
ก็คือ
กุฏิให้ปู่นะ
เด้อ
แม่น
ครับผม
พี่น้อง
คือหาเก้าเก้าหาแล้วมาสุด
นี่นะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับผมชุด
บ่การันตีว่าสิถูกบ่ถูก
ๆเออนี่ละ
นี้นะครับ
อืม
ตัวมาสุดๆคือตัวนี้
มักสุดๆเลยนะครับเก้าห้าห้าเก้า
ตัวฟันนี่จะทานคนให้แม่นให้นั่นดีคนให้สร้างมันก็สิตัวเทิงม่วงดีสิแม่นไม่หรอก
มักสุดคือ
อืม
ตัดเอานะปู่เนาะ
จับเอาในหันเนาะ
เออแต่เราหางเราได้หันละ ลองลองมึง ก็แหที่ก็ดีก็แหห่าง แหที่มันทั้งปลาหน่อยปลาใหญ่กันแหห่างมาได้แต่ปลาใหญ่มันรอด